ว่าตามผม อายันตุ โหนโต เทวสังขายโย ดูก่อนทวยเทพเทวดาทั้งหลายเอ๋ย อันศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่เมืองแมนแดนสวรรค์ ทุกชั้นฟ้า ขออัญเชิญท่านเพ่งทิพย์พระเนตรลงมา สอดส่องแซ่ซ่องสาธุการกับเจ้าภาพ ที่ทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ ทิศตะวันออก มีท้าวทัตรส เป็น เป็นหัวหน้า มีคนธรรพ์ เป็นบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ ท่าน ส่งทิพเนตรลงมา เพื่อแท้ท้องสาธุการ ในการทอดกฐินครั้งนี้ด้วยเถิด หันหน้าไปทางทิศใต้
ทิศใต้อยู่ทางประตูเด้อ
ทิศใต้นะประตู
เดี๋ยวหาไม่เจอ
อายันตุโปนโต เทวสังขายโย ดูก่อนทวยเทพเทวดาทั้งหลายเอ๋ย อันศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่เมืองแมนแดนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ขออัญเชิญท่านเพ่งทิพย์พระเนตรลงมา สอดส่องแท้สองสาธุการ กับเจ้าภาพทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยเถิด ขอเชิญทุกท่านหันหน้าไปทิศตะวันออก
ตะวันตกอยู่ทางพระพุทธเนี่ย
ทิศตะวันตก ท้าววิรูปักษ์ มีพวกนาคเป็นบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ จงเสด็จลงมา แท้สองสาธุการ ในการทอดกฐินครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุเชิญท่านทุกท่านหันหน้าไปทิศเหนือ
ทิศเหนือ ทิศเหนือทิศเหนือ อายันตุโปนโต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ ท้าวกุเวรเวสสุวรรณ ซึ่งมียักษ์เป็นบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ พิเรเทพเทวดาทั้งหลาย จงเสด็จลงมา แท้สองสาธุการ กับการทอดกฐินของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด ครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนี้เรา ก็ได้เชิญเทพเทวดาหรือเชิญเทพท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศเพื่อมา แซ่ซ้องสาธุการกับงานทอดกฐินในครั้งนี้ต่อไปเราก็จะได้มีพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน